ต่อไปเราจะมาสาธิตเมนูเย็นตาโฟกันนะคะ ซึ่งวัตถุดิบก็มีดังนี้ค่ะ ลูกชิ้นปลากลม ลูกชิ้นปลาลักบี้ ปลาสายฝน ลูกชิ้นปลาบุ๋ม หือกล้วยทอด ลูกชิ้นกุ้งทอด แผ่นเกี๊ยวทอด กระเทียมเจียว ซอสเย็นตาโฟ เส้นเล็ก ผักบุ้ง และน้ำซุปค่ะ ซึ่งน้ำซุปเราจะใช้ 200 ซีซีนะคะ เกือบเต็มกระบวยค่ะ งั้นเรามาชมวิธีสาธิตกันเลยนะคะ เราจะใช้ลูกชิ้นปลากลม1ลูก ชิ้นปลาลักบี้1ลูก ชิ้นปลาบุ๋ม1ลูก สายฝน2เส้นค่ะ เราจะลวกในน้ำต้มนะคะ เส้นเล็กใช้พอประมาณค่ะ เมนูเย็นตาโฟเราจะใช้ผักบุ้งอย่างเดียวนะคะ ลวกให้สุกนะคะ กระเทียมเจียว1ช้อนค่ะ ซอสเย็นตาโฟ1ช้อนค่ะ ใส่ลูกชิ้นค่ะ หือกล้วย1ชิ้นค่ะ ลูกชิ้นกุ้ง1ลูกค่ะ น้ำซุป200 ซีซีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เกี๊ยว1แผ่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูเย็นตาโฟ
เคล็ดลับขายดี ใส่ซอสเย็นตาโฟเต็มช้อนทุกครั้ง จะได้รสชาติที่เข้มข้นสม่ำเสมอ ไม่ลืมใส่กระเทียมเจียว